Now you try to hide, but I see how you think of me when you're asleep. How you keep wondering what we could be.
Good morning นะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรกนะคะ ตอนเช้านะคะเรามี orientation นะคะ แล้วก็ตอนบ่ายเรียน lecture นะคะ วันนี้ตื่นเช้านะคะ เมื่อคืนนอนไว เดี๋ยวเราจะไปอ่านงานวิจัยที่เมื่อคืนแบบจะทบทวนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงไปทานข้าวแล้วก็อาบน้ำ
So go find another one, even though we're not fun. Yeah, you can love another one because I know I'll always be in the back of your mind. You look at them, they ignore the signs, but we all know when you look in their eyes. Cut me off just to avoid my face. Act like we can't make it anyway. Only gets in the way.
In order to pass the board exam, and you have to publish in a peer-reviewed journal one article. And this is our new project.
Session เลิกไวนะ จะขอหลับสัก 15 นาทีนะคะ แล้วก็จะได้ลงไปทานกาแฟเรียน พร้อมเรียนตอนบ่ายต่อนะ เมื่อกี้หลับไปแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะเกิน 15 นาทีด้วย รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลย ก็หลังจากที่เราตื่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะรีบดื่มกาแฟเลย แปรงฟันอะไรให้เรียบร้อย เตรียมเรียนตอนบ่ายค่ะ อาจารย์ส่งไฟล์มาให้นะคะ ดีจัง ว้าว
แต่ก็เนื่องจากสถานการณ์นะคะ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ไป ถ้าใครไม่อยากเปิดข้างหน้าก็ได้นะ พี่ไม่ว่าอะไร วันนี้ก็แต่งสวยมาแล้วล่ะ พรุ่งนี้เธอจะ <laughs> ชุดไหนเธอก็ปิดได้ And you will be able to use this. As you probably know, this is Professor Burstone.
So go find another one, pretend that you're fine. Yeah, you can love another one because I know I'll always be in the back of your mind. You look at them to ignore the signs, but we all know when you look in their eyes, you wish you were looking in mine.
อืม มันส่งไป แล้วเหรอ
You wish you were looking in mine. You wish you were looking in mine.
เรียนเสร็จแล้วสรุปว่าจดใส่กระดาษนะคะ เพราะว่าโหลดสไลด์ไม่ขึ้น รู้สึกว่าจดในกระดาษแล้วมันแบบเร็วกว่าเยอะเลย แต่เพราะว่าเราไม่ค่อยชินด้วยกับการใช้ iPad เอาไว้ต้องฝึกเพิ่ม เย็นนี้เราจะต้องอ่านวิจัยที่อาจารย์ส่งมานะคะ อันนี้เป็น plan งานวันนี้นะคะ เยอะมาก เดี๋ยวจะทำอันแรกก่อนนะ ไปลุยกันเลย
Back of your mind, looking in mine, yeah. You wish you were looking in mine.
สรุปเสร็จแล้ว จดสรุปวิจัยเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะนั่งทบทวนนะ เพราะว่ามีสอบพรุ่งนี้ ลายมือแบบเละมากแต่ไม่เป็นไร เอาแบบเข้าใจคนเดียวพอ
You wish you were looking in mine. I know I'll always be in the back of your mind. And you look at them, they ignore the signs. But we all know when you look in their eyes. You wish you were looking in mine. You wish you were looking in mine. Yeah.
จดห้องมาแล้วนะคะ หวังว่าวันนี้จะไม่ผิด เมื่อวานจดห้องผิดนะ เข้าผิดห้องนะ อาจารย์ผิดท่านนะคะ
Yeah, we from the north, baby, the cold made me. I know you can't get enough of me, been up lately.
The importance of basically neural crest cell. What we're going to do is I'm going to have you watch.
In this case, this child has a cleft lip and palate. It's a bilateral cleft lip and palate that
So as water flows through, passes each gill through the slits.
ไปที่ห้องถัดไป
Took you down inside my old Honda, you upgraded. Won't leave my ass alone, but I can give you love, baby. It's just for the night, I won't see you tomorrow.
เรียนเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมีควิสตอนกลางวัน อาจารย์ส่งข้อสอบมาให้แล้ว เดี๋ยวต้องพิมพ์ตอบแล้วก็ส่งก่อนบ่ายโมงนะ ส่งไปแล้วนะคะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ใช่ กินด้วยความเร็วแสงนะคะ มีเวลา 10 นาที ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 8 นาทีจะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวต้องรีบชงกาแฟก่อนนะ ไอติมก่อนเรียนนี่มันดีจริงๆ สวัสดีตอนกลางคืนนะคะวันนี้เราเรียนทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันโหดก็คือเราจะเรียนตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พักเที่ยงเนี่ยก็จะมี conference แล้วก็มีประชุมต่อตอนบ่ายเลย ก็สรุปว่าคือทั้งวันนี้น่าจะไม่ได้ลุกจากตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราจะทำสรุปนะคะดีเนื้อหามันเริ่มเยอะละ แล้วก็เราเริ่มจำไม่ได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะทำสรุปนะ สมุดที่ใช้อันเดิมเลยก็เป็นมูจินะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเขียนไล่หัวข้ออยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนคลิปที่เราเคยทำไป ใครสงสัยไปดูได้ในคลิปนั้นนะ
Gang been sipping something strong for these sorrows. I work as long as it takes, bitch, I won't borrow. My last made me a mess and left me hollow. So now my heart's in a body bag. I'm in the mood to go and hurt somebody.
สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธนะ มีเรียน8:30 แปดอะไรล่ะ8:30นะคะ เมื่อวานคณะแจ้งให้ว่าให้ไปเอาของนะคะ น่าจะต้องทำแลบที่บ้านแหละ ในนี้ก็จะมีโจทย์นะ มีกระดาษรูปฟัน แล้วก็มีเอกสาร แล้วก็วิจัยเต็มเลย
I have already given this thing. Have you received this? Yeah. That has to be detached from the pink paper and then
Baby, you know I'm only you one. Then tell you move along. I don't wanna stay too long, 'cause I'm way too fucking young.
Draw the alveolar socket of the periodontitis condition. And I'm going to be telling you when you're done, please show me the picture. Wow, very good. What do you see from this activity? What does it mean?
And the result will be become between the
The moment created is going to be much greater. Another moment at the longer arm. Longer arm moment has a smaller magnitude. Everyone circle the moment of the force. And this wire is NiTi wire. You would feel the moment better. Follow my instruction for the activity.
เลิกเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยง 37 late conference มา 40 นาที เดี๋ยวต้องรีบเข้า conference ต่อ เลิก late นะคะ ก๋วยเตี๋ยวแบบว่าอืดไม่ไหว
Other plan is to open 3 to and 4 to spaces for prostheses.
จบไปอีกหนึ่ง conference นะคะ <laughs> เดี๋ยวเข้าต่ออีก conference หนึ่งวันนี้แบบว่ายาวๆไปเลยจ้า แต่โชคดีที่อันนี้แบบเหมือนไม่จำเป็นต้องเปิดกล้องนะคะ
ท่านนะฮะก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณทางภาควิชานะฮะที่ให้ความกรุณา
และแก้ไขไปพร้อมๆกันนะคะ
เสมอเนี่ยฮะ
อันได้แก่ A ก็คือ Airway Management นะคะ
เอ๊ะ อ๋อ 3A